อันนี้ลูกประคบแก้อัมพฤกษ์อัมพาตแก้ปวดเมื่อยฟกช้ำดำเขียว ตกต้นไม้หล่นจากที่สูงอุบัติเหตุต่างๆที่มีการฟกช้ำ ระบม ปวดเนื้อปวดตัวพวก นักมวยสมัยก่อนนี่ชกกันเขาก็จะทำลูกประคบนี่แหละ นี่ ให้เอาไปประคบ บริเวณที่เก็บที่ปวดที่เมื่อยหรือประคบได้ทั้งตัวตั้งแต่หัวลงไปถึงเท้าเลย ทีนี้มีลูกประคบให้กินไม่ใช่ มีลูกประคบให้ประคบ แล้วก็มียาให้กิน มันก็จะสมบูรณ์ ขับทั้งภายในแล้วก็ภายนอกก็ช่วยให้ ขับพิษขับเหงื่อได้ดีขึ้นใช้ลูกประคบมันก็จะมีความร้อน จะเริ่มทำ สูตรนี้คือสูตร โบราณดั้งเดิมของแท้ที่เขาใช้รักษากันมาสืบทอด ต่อกันมากันจริงๆใช้แล้วผ่อนคลายได้ดี ปวดเมื่อยมึนชา พวกนี้ เอาไปใช้แล้วได้ผล แล้วก็ทำเป็นตำรา ทำเป็นตำราไว้ ไว้ให้ ลูกหลาน จนรุ่นหลังได้สืบต่อ ไว้ช่วย รักษาคนอื่นต่อไป สูตร สูตรง่ายๆ ทำใช้ได้เลย เอาเปลือกกระบอก เปลือกกระบอกใบหนาดใบเป้า ไผ่ ขมิ้น พะพึง มาตำรวมกัน แล้วก็ประคบ โบราณเขาเขาบอกว่า กระเบาเนี่ยหมายถึงสื่อความหมายพยัญชนะไปถึงคำว่าเบา ใช้แล้วมันจะรู้สึกเบากายเบาตัว และมีลงไปด้วยทีนี้กระบอก ก็หมายถึงว่าโรคที่มัน เยอะๆตากออกให้มันลดลง บกนี่คือภาษาอีสานก็คือมันลดลง มันบกลง เออ อย่างนี้พอมีทั้งกระเบาทั้งกระบอกกระเบาก็แก้ปวดเมื่อยได้ด้วยเพราะ มันมีฤทธิ์เบื่อเมา บกนี่ก็ทำให้ ลดลง อ่าถ้าใส่สองตัวเข้าไป แล้วก็มีใบหนาดใบเป้า ขมิ้นต่างๆ ที่สำคัญก็คือว่าน ว่านจอด ว่านจอดนี่คือมันจะช่วยสมาน ภาษาอีสานเรียกว่าจอด ภาษากลางเขาก็จะเรียกว่าสมาน ใส่ลงไป แล้วก็ไป นึ่ง ในหม้อนึ่งก็ได้หรือใน หม้อกระทะไฟฟ้าที่มีซึ้งนึ่ง แล้วก็มาประคบให้คนป่วย ก็ ถ้าถูกกับคนป่วยจริงๆแล้วประคบแค่ครั้งเดียวเนี่ยจะรู้สึกดีขึ้นเลย แต่คนที่เป็นมากหน่อยก็ต้องประคบบ่อยหน่อยนานหน่อย ประคบได้ทั้งวัน ถ้าไม่ขี้เกียจนะประคบไปเรื่อยแล้วก็พักไปบ้างประคบไปไปไปด้วย ทำอย่างนี้แหละ โบราณเขาก็ทำอย่างนี้รักษาคนเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต ถ้านอนติดเตียงหลายเดือน ก็ต้องใช้เวลา หลายเดือนเหมือนกัน บางคนติดเตียงมาเป็นห้าหกปี แล้วก็รักษากันไปจน หายก็ประมาณสักสี่เดือน สี่ถึงห้าเดือนที่ให้กินยาให้ลูกประคบ ให้อะไรพวกนี้เขาก็ ลุกขึ้นมาเดินได้ นี่คือตำราของโบราณของพ่อทองสาเจริญตา ผาน้ำย้อย ที่ดูที่ท่านดูแลคนมามากกว่าหกสิบปี ก็เป็นสาม ตอนนี้เพิ่นก็ แปดสิบสี่จะแปดสิบสี่แล้ว อ่า ก็เวลา เป็นหมอนี่ก็เป็นหมอมาตั้งหกสิบปี ประสบการณ์หกสิบปีเนี่ย ไม่ใช่ธรรมดา ขั้นตอนต่อไปไปดูวิธีการห่อลูกประคบกันนะครับ ผสมเสร็จแล้ว ผสมเสร็จแล้วนะครับก็จะมีภาชนะ ภาชนะ ภาชนะนี่เอามาเพื่อ ตวงเฉยๆนี่ เพราะว่ามันจะได้ลูกที่มันเท่ากันตลอดถ้าเราใช้ภาชนะอย่างนี้ ก็ใช้ผ้า ใช้ถ้วยวางลงไป เอาผ้าวางลงไป นี่เห็นไหม นี่ก็ ใส่ลงไปให้เต็ม จะเอาแน่นขนาดไหนก็ได้ก็อัดลงไป เพราะว่า ปุ๊บ เต็มนี่เต็มพอดี เอาพอดีนะครับ อัดให้แน่นก็ได้อัดให้แน่นนิดนึง ลูกประคบมันจะได้ ไม่บิดไม่เบี้ยว อันนี้ก็จับสองหูมันขึ้นมา มันเท่าๆกัน จับสองหูขึ้นมาประกบกันปั๊บ จับหูนี้ขึ้นมาด้วยหูนี้ขึ้นมาด้วย ทำแบบง่ายๆ แล้วก็ม้วน ปึ๊บนี่เห็นไหมก็จะเป็นลูกประคบ ที่ออกมา สวยนะแล้วก็กด อัดแน่นๆ หมุน ให้มันแน่นๆ พอแน่นได้ดีปุ๊บแล้วก็เชือกมัด ทำแบบง่ายๆไม่ต้อง ไม่ไม่เน้นสวยแต่เน้นใช้งานจริง มัดตรงนี้ มัดแน่นๆเลย ปึ๊บแล้วก็มาจัดผ้า จัดผ้าให้มัน ดูสวยงามนะครับ ก็เหมือนกับเราซ่อน เงื่อนซ่อนปลายมันไว้ข้างในให้มันดูเรียบร้อย แล้วก็พับตรงนี้ลงไป พับพับพับเข้าไปปุ๊บ ก็จะออกมา ดูดีนะครับดูดี นี่เห็นไหม ปกติเชือกนี่ก็ให้มันยาวกว่านี้นิดนึง แต่ตอนนี้เรามี หาได้ตามบ้านเรามีขนาดไหนเราก็เอาตามนั้นแหละ <coughs> เพราะเราเน้นใช้งานจริงไม่ได้เน้นที่ความสวยงามอะไรนัก ตอนนี้ก็ ม้วนเข้าไป โอเค เสร็จสมบูรณ์นะครับ ก็พอดูได้ก็เอานะครับฆ่าเชื้อนิดนึง แล้วก็ประคบนี่ประคบได้ทั้งวัน ถ้าไม่เหนื่อยก็ประคบอยู่นั่นแหละก็ประคบไปแล้วก็พัก พักไปด้วย สักชั่วโมงหนึ่ง อ้าวก็มาเริ่มประคบใหม่ เพราะการรักษานี่ต้องให้มันทันโรค ไม่ใช่ว่าไปเน้นแค่ โอ้ยทำวันหนึ่งครั้งเดียวสองครั้ง ไม่กำหนดอย่างนี้เพราะว่าถ้ากำหนดอย่างนี้ไม่ทันโรค ถ้ายาไม่ทันโรค โรคมันก็ เอ่อกำเริบหนักมากกว่ากว่าเดิม มันก็จะทำให้การรักษานี่ยุ่งยากมากขึ้น แต่ถ้าเรามั่นใจแล้วว่าวิธีนี้เคยรักษาแล้ว มันมีคนป่วยที่เรารักษาไปหายมากกว่าหนึ่งคนเนี่ยแสดงว่าวิธีนี้มันใช้ได้ผลแน่นอน เราก็ใช้อย่างนี้แหละสืบต่อกันมา ก็ได้ผล ได้ผลดี คนที่ไม่ได้เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตก็ใช้ได้ ไม่จำเป็นต้องว่าเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตแค่ปวดเมื่อยตามร่างกายเฉยๆก็ใช้ได้ ก็เอามา นึ่งแล้วก็ประคบได้เลยไม่ไม่จำเป็นต้อง ไม่จำเป็นต้องโรคหนัก ทำให้ผ่อนคลายได้ ลูกประคบนี่เรา สามารถ ช่วยในเรื่องของการผ่อนคลายก็ได้
ก่อนเข้าประคบ
อ่า ถ้าจะประคบนี่ก่อนจะประคบเราก็ต้องอาบน้ำชำระร่างกายให้สะอาดก่อน แล้วก็ประคบมันจะดีเพราะว่าเราจะไม่ต้องไปอาบน้ำให้ตัวยามันออก ถ้าในกรณีที่ฉุกเฉิน หรือมันมืดแล้วไม่ไม่อยากอาบน้ำแล้วก็สามารถทำได้เลยไม่ต้องอาบ ทำเสร็จก็ไม่ต้องอาบน้ำก็นอนไปก่อน เพราะว่าการไหลเวียนของเลือดกำลังดีเลือดกำลังอุ่นเลย การเยียวยารักษาทางร่างกายของเรานี่ มันกำลังซ่อมตัวเองอยู่เลือดก็กำลังไหลเวียนได้ดีอยู่พอไปโดนน้ำปุ๊บนี่เลือดหยุดชะงักปุ๊บ การซ่อมตัวเองก็จะลดลง
เดี๋ยวไปดูวิธีรักษากันเลยนะครับ
เราก็จะทำให้การ เจ็บป่วยดีขึ้นได้ช้า จริงๆแล้วเรื่องพวกนี้ก็สำคัญ
เดี๋ยวเราเอายาไปประคบคนป่วยกันนะครับ อย่าลืมกดติดตามคลิปหน้าดูตัวยากันนะครับ
หมอก็ไม่มีว่างเว้น จากคนป่วยแล้วก็ต้องมาดูแลเมีย เป็นหมอ